สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เขาว่าเขาสิคั่วเนื้อติดมันเนาะค่ะ คั่วเนื้อติดมันใส่ผักเขาจะพี่น้องคืออยากเนาะจ้ะ นี่ เนื้อติดมันคั่วอันนี้ตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ซอยมาแล้วเนาะค่ะนี่ ซอยอัดแข็งมาขายเขาก็ เอาใส่ลงไปค่ะ พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไป เนื้อติดมันเป็นตะแซ่บตะแซ่บมื้อนี้ไปซื้อของมาเนาะค่ะพี่น้อง คนหลายหลายก่อนสิสิ้นปีใหม่ เขาไปหาซื้อผู้ซื้อหยังมาไว้ถ้าจุดนะ ไว้ถ้าจุดมื้ออื่น ส่งท้ายปีเนาะค่ะคนหลาย ในห้างนี่ เดินก็ไปซื้อหยังจับหยังไม่ได้คิดหยังบอกกันเนื้อติดมันนี่แหละจ้ะนี่ เอามาขัวกินเนาะค่ะ ขัวใส่ผัก ผักตามที่มีเนี่ยค่ะผักชีไทยชีลาว แล้วก็ พริกหยวกจ้ะ แล้วก็หัวหอมแดงค่ะขัวใส่กัน ใส่เกลือลงไปค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงมันมีอย่างไรเกลือชูรส น้ำปลา เติมน้ำลงไปค่ะนิดหน่อยด้วยค่ะขวดน้ำสมุนพริกจักหน่อยด้วยจ้ะ น้ำล้างครก หมู่บ้านกับแกงขี้เหล็กกระเบิดจ้ะ เป็นคนเห็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมักสดน้ำเนาะค่ะพี่น้องมันจะอุ่นท้องมันจะค่อยมีแห้งท้องดีนะ เพราะน้ำก็เจาะเวลากินกับข้าวเจ้าตักใส่มันจังบ่แห้งเป็นแข็งแงนะ เพราะเป็นว่าเห็นนั่นต้มๆแกงๆจังซี่มันขึ้นอยู่กับคนมักเนาะค่ะพี่น้อง มักไผมักมันคือว่า จังขัวเนื้อติดมันที่เขาก็ใส่น้ำเอาเจาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปท่านใดที่บ่มักกินผักก็ขัวซ้ำนี่ขัวซ้ำนี่ใส่แต่บักเขือเทศเพิ่มรสเปรี้ยวลงไปแล้วก็แล้วค่ะ ใบมะกรูดลงไปจ้ะ บีบน้ำมะนาวลงไปนำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง นิดเดียวแล้วค่ะ พอให้มันบ่แบบว่าเค็มเกินสินะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ สูตรนี้ใส่บักเขือเทศก็ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรใส่บักเขือเทศเคยเฮ็ดกินไปแล้วนะจ๊ะ แต่นี่บีบน้ำมะนาวใส่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดจักหน่อยจะค่อยใส่ผักเนาะจ้ะ น้ำก็เจาะได้ที่ที่เราต้องการแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เราก็จะใส่พริกหยวกลงไปจ้ะ ต้นหอมลงไปจ้ะ ต้นหอมพะเนา หัวหอมลงไปจ้ะ ผักชีไทย ผักชีลาวค่ะ <coughs> คั่วเนื้อใส่ผักเนาะค่ะ ไผสิเอิ้นว่าอ่อมก็เอิ้นเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิเอิ้นว่า <laughs> ทางนี้สิเอิ้นว่าคั่ว เพราะว่าเฮาคั่วก่อนเนาะ หอมได้การขนาด เพราะว่าคันคั่วนี่ คันอยู่ต่างประเทศมันบ่มีใบกะเพรา กะเพราโพน กะเพราสวนบ้านเฮาเนาะ คันคั่วนี่ คั่วของแท้นี่ <coughs> คือใส่ใบกะเพราโพน สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ใบกะเพราโพน ใบกะเพราในทุ่งนาเนี่ย ซุมื้อนี้หายากแล้วค่ะ มีแต่ใบกะเพราซื้อ อยู่ต่างประเทศคันไปซบกะมีอยู่ แต่เขาก็ขายแพง แต่ว่ายามเฮาคืออยากก็ซื้อกินอยู่ แต่ว่าเวลาเฮาไปซบเฮาก็ใส่ เวลาเบิดก็คือเบิดนะคะพี่น้อง ร้านเขาก็เอามาจำกัดคือกันค่ะ ปิดเตาเลยจ้ะ พอให้ผักอยู่ก็ปิดเตาเลยจ้ะ เฮ็ดแบบนี้สามีลาวก็บ่กินนำดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวกินอาหารฝรั่ง ลาวเฮ็ดให้ลาวแล้ว สปาเกตตีอาหารฝรั่งง่ายๆ บ่ยุ่งยากคืออาหารไทย อาหารอีสานบ้านเฮาเด้ ย่างสเต็กใส่จาน ใส่ซอสแล้วๆ สิ มีผักสลัดแล้วก็แล้วสิ ของเฮานี่จักชูรส น้ำปลา จักผัก จักตะไคร้ จักข่า จักใบบักกูด นี่ คั่วเนื้อ ใส่พริกหยวก ใส่ผักชี จะกินกับข้าวเจ้าจ้ะ นี่เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งเนาะค่ะ ส้มตำเผ็ดๆ นี่ บ่แล้วเด้พี่น้อง บ่แล้วเด้ข่อย บ่แล้วเด้ มันอยากหยังได้กินข้าวแลงนี่ มีแฮงท้องปากๆ ได้กินสิ ตำบักหุ่งค่ะ ส้มตำ โอ้ย น้ำลายแตก อัปเดต อัปเดตส้มผักค่ะพี่น้อง ส้มผักเฮ็ดมื้อวานยามแลงเนาะค่ะนี่ โอ้ย สีสวยงามขนาด อันนี้บ่ทันส้มเนาะค่ะเนาะ น้ำกำลังออกค่ะนี่ น้ำผักกำลังออกนี่ เห็นบ่นี่ กำลังออก แต่ได้กินก็แซ่บเด้อ หาป่นกบเด้อ บาดนี้มื้ออื่น มื้ออื่นยามแลงก็ส้มพอดีกินค่ะนี่ ปิดไปอีก เอาไว้จั่งซี้มันก็ส้มค่ะ วางใส่ข้าวเหนียวไปนำ ทีเด็ดของเฮา คั่วเนื้อใส่พริกหยวก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักที่เฮามีในตู้เย็นเนาะค่ะ อาหารอีสานอยู่ต่างแดนค่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อยากอาหารบ้านเฮา อยากอาหารบ้านเกิด เฮาก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ คือว่าน่ะค่ะ อาหารฝรั่งก็มีทั่วไปในห้าง ในเขาร้านอาหารก็ได้กินเนาะค่ะ แต่ว่าบ่คือพอคืออาหารบ้านเฮาเนาะ คือว่า นี่ ตาแซ่บค่ะ ขอไปฮอดคุ้มทางคุ้มบ่เนาะ มาเด้อค่ะ คั่วเนื้อติดมันใส่ผักชีลาวใส่พริกหยวก แซ่บๆ กันค่ะ อ่อมเนื้อแซ่บๆ ข้าวสวยค่ะ ลูกเต้าก็กินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่แม่ค่ะ คั่วเนื้อติดมัน
อะไร อร่อยไหม
อร่อยครับ
พริก
อาหารบ้านๆ อยู่ต่างแดน พริกหยวก ตำบักหุ่ง
โอ้
คั่วเนื้อติดมันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
กินไหม
ไม่ มันเผ็ด มันเผ็ด
ลองไหมล่ะ
ไม่ ครับ ไม่ครับ
Hast du schon gegessen?
ไม่
Du
กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้ว
ครับ
ตำบักหุ่งค่ะ
บ๊ายบาย กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ